เวียดนามถอนตัวจากการแข่งขันวอลเลย์บอลรายการสำคัญในครั้งนี้สร้างความตกใจให้กับวงการวอลเลย์บอลหญิงเอเชียและแฟนๆชาวไทยไม่น้อย เพราะทีมชาติไทยต้องเผชิญกับปัญหาที่ซับซ้อนทั้งในแง่ของการแข่งขันและการจัดการตารางการแข่งขันที่ทับซ้อนกันอย่างหนักหลายฝ่ายในวงการวอลเลย์บอลต่างมองว่าการถอนตัวของเวียดนามครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อการแข่งขันในเชิงกีฬาเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาด้านการบริหารจัดการการแข่งขันระดับนานาชาติ ซึ่ง FIVB เองก็พยายามป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาตารางทับซ้อนและความสับสนในระดับเอเชีย สถานการณ์เริ่มต้นเมื่อเวียดนามแจ้งอย่างเป็นทางการว่าทีมของพวกเขาไม่สามารถเข้าร่วมการแข่งขันรายการนี้ได้เนื่องจากปัญหาภายในทีมและความพร้อมของนักกีฬาที่ไม่เต็มร้อยทั้งในเรื่องสภาพร่างกายและการเตรียมความพร้อมด้านเทคนิค
Yes.
ซึ่งการถอนตัวครั้งนี้ทำให้ประเทศไทยต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วน เพราะการแข่งขันในรอบนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญในการเตรียมทีมสำหรับรายการใหญ่ระดับโลกและเป็นการทดสอบฟอร์มของนักกีฬาหลักในช่วงที่ใกล้เข้าสู่ฤดูกาลแข่งขันหลัก ในฝั่งของประเทศไทยโคราชถูกเลือกเป็นสนามแข่งขันหลักแต่เมื่อทีมเวียดนามถอนตัวปัญหาการจัดตารางการแข่งขันกลับซับซ้อนขึ้นหลายเท่า เพราะต้องมีการปรับตารางใหม่ให้เหมาะสมกับทีมที่เหลือการแข่งขันที่เคยวางแผนไว้ล่วงหน้าอย่างรัดกุมต้องถูกปรับเปลี่ยนทันทีซึ่งหลายฝ่ายมองว่าโคราชเองก็ไม่พร้อมเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสนามแข่งขันที่ต้องรองรับมาตรฐานสากลระบบการถ่ายทอดสดและการจัดการด้านความปลอดภัยสำหรับผู้ชม FIVB ซึ่งเป็นองค์กรกำกับการแข่งขันวอลเลย์บอลระดับโลก ก็ได้เข้ามาเกี่ยวข้องโดยตรงโดยออกมาตรการและคำแนะนำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนของตารางการแข่งขันซึ่งความซับซ้อนของตารางทับซ้อนนั้นมีผลกระทบต่อหลายด้านทั้งด้านร่างกายของนักกีฬาความพร้อมของทีมงานด้านเทคนิคและการถ่ายทอดสดที่ต้องประสานงานกับหลายประเทศพร้อมกันการถอนตัวของเวียดนามจึงไม่ใช่แค่ปัญหาเชิงกีฬาเพียงอย่างเดียวแต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการบริหารจัดการแข่งขันระดับนานาชาติ สำหรับทีมชาติไทยการปรับตัวถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดเพราะนักกีฬาต้องรักษาความฟิตและจิตใจให้พร้อมที่สุดการแข่งขันที่คาดว่าจะมีการเจอกับเวียดนามถูกยกเลิกทำให้โค้ชและทีมงานต้องปรับโปรแกรมการฝึกซ้อมใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เหมาะกับคู่แข่งขันที่เหลือโดยเฉพาะการเน้นฝึกซ้อมเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของร่างกายและการปรับเทคนิคให้เหมาะกับสไตล์การเล่นของทีมอื่นๆซึ่งในช่วงเวลานี้การวางแผนเชิงกลยุทธ์ของโค้ชถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุด อีกหนึ่งปัจจัยที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางคือเรื่องของแฟนๆวอลเลย์บอลที่คาดหวังจะได้เห็นการแข่งขันที่เข้มข้นการถอนตัวของเวียดนามทำให้ผู้ชมหลายคนรู้สึกผิดหวังเพราะการแข่งขันที่จะเกิดขึ้นนั้นอาจไม่เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเหมือนที่เคยคาดการไว้แต่อย่างไรก็ตามทีมชาติไทยก็พยายามสร้างบรรยากาศการแข่งขันให้ยังคงน่าสนใจและมีคุณภาพเพื่อให้แฟนๆได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุด ความพร้อมของสนามแข่งขันที่โคราชก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญแม้สนามจะมีมาตรฐานเพียงพอสำหรับการแข่งขันระดับประเทศ แต่เมื่อมีการจัดการแข่งขันระดับนานาชาติต้องมีการตรวจสอบมาตรฐานทุกด้านตั้งแต่ระบบแสงสว่างการระบายอากาศความปลอดภัยของผู้ชมและความสะดวกในการเคลื่อนย้ายทีมงานและนักกีฬาการเตรียมความพร้อมเหล่านี้ต้องใช้เวลาและทรัพยากรจำนวนมาก
Yes.
ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่าโคราชยังไม่พร้อมเต็มที่สำหรับการแข่งขันในระดับนี้ FIVB ก็แสดงท่าทีอย่างชัดเจนว่าต้องการหลีกเลี่ยงปัญหาตารางทับซ้อนที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต โดยเสนอให้มีการปรับปรุงการวางแผนการแข่งขันให้เหมาะสมกับทุกทีมการจัดการแข่งขันวอลเลย์บอลในเอเชียถือว่าเป็นเรื่องท้าทายอย่างยิ่งเพราะต้องประสานงานกับหลายประเทศที่มีปฏิทินแข่งขันของตนเองการถอนตัวของเวียดนามจึงถือว่าเป็นสัญญาณเตือนให้ทุกฝ่ายต้องใส่ใจในการบริหารจัดการแข่งขันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการเตรียมทีมชาติไทยเพื่อการแข่งขันระดับโลกนักกีฬาต้องเผชิญกับการฝึกซ้อมที่เข้มข้นและการปรับแผนกลยุทธ์ให้เหมาะสมกับคู่แข่งที่เหลือการถอนตัวของเวียดนามทำให้ทีมไทยสูญเสียโอกาสในการทดสอบกลยุทธ์กับทีมที่มีระดับใกล้เคียงแต่โค้ชทีมชาติไทยก็ใช้ช่วงเวลานี้ในการเน้นพัฒนาทักษะเฉพาะด้านของนักกีฬาเช่นการเสริมสร้างความแข็งแรงการปรับปรุงเทคนิคการเสิร์ฟและการบล็อกรวมถึงการฝึกซ้อมในสถานการณ์เกมจริงเพื่อให้ผู้เล่นสามารถรับมือกับความกดดันในแมตช์สำคัญได้ ในด้านการถ่ายทอดสดการปรับตารางการแข่งขันก็ส่งผลต่อการประสานงานกับสถานีโทรทัศน์และสื่อออนไลน์หลายประเทศ การแข่งขันที่ทับซ้อนหรือมีการเลื่อนกำหนดการอาจทำให้ผู้ชมไม่สามารถติดตามการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือเป็นความท้าทายอย่างยิ่งสำหรับทีมงานด้านสื่อและประชาสัมพันธ์ของสมาคมวอลเลย์บอลไทยการถอนตัวของเวียดนามจึงไม่เพียงแต่เป็นเรื่องของกีฬาเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อการประชาสัมพันธ์และการสร้างภาพลักษณ์ของการแข่งขันในระดับนานาชาติ หลายฝ่ายในวงการวอลเลย์บอลไทยมองว่าการถอนตัวของเวียดนามถือเป็นโอกาสและความท้าทายในเวลาเดียวกันโอกาสอยู่ที่ทีมไทยสามารถใช้ช่วงเวลานี้ในการปรับปรุงเทคนิคและกลยุทธ์โดยไม่ถูกกดดันจากคู่แข่งที่แข็งแรง ส่วนความท้าทายอยู่ที่การรักษาระดับการแข่งขันให้ยังคงมีคุณภาพและน่าสนใจต่อแฟนๆรวมถึงการบริหารจัดการตารางการแข่งขันและการเตรียมความพร้อมของสนามให้สมบูรณ์ที่สุด การถอนตัวของเวียดนามยังทำให้เกิดการพูดคุยกันอย่างกว้างขวางในวงการวอลเลย์บอลหญิงไทยทั้งในเรื่องของความพร้อมของนักกีฬาการจัดการแข่งขันที่เหมาะสมและการประสานงานกับ FIVB เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตผู้เชี่ยวชาญด้านกีฬาวอลเลย์บอลมองว่าการถอนตัวครั้งนี้ถือเป็นสัญญาณเตือนสำคัญให้ทุกสมาคมต้องวางแผนการแข่งขันอย่างรอบคอบมากขึ้น
Yes.
เพื่อหลีกเลี่ยงความซับซ้อนของตารางและความสับสนที่อาจเกิดขึ้น สำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยการปรับตัวเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในช่วงเวลานี้เพราะการแข่งขันในระดับเอเชียถือเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับรายการใหญ่ระดับโลกทุกการฝึกซ้อมการวางแผนกลยุทธ์และการปรับตัวในสถานการณ์แข่งขันจึงมีผลต่อความสำเร็จของทีมอย่างมากการถอนตัวของเวียดนามแม้จะสร้างความผิดหวังในด้านการแข่งขันแต่ก็เปิดโอกาสให้ทีมไทยมุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพและเตรียมความพร้อมอย่างเต็มที่ แฟนวอลเลย์บอลหญิงไทยยังคงเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดความตื่นเต้นและความคาดหวังต่อการแข่งขันยังไม่ลดลงเพราะทีมไทยยังคงเป็นตัวเต็งในรายการนี้การสนับสนุนจากแฟนๆถือว่าเป็นพลังสำคัญที่ช่วยให้นักกีฬามีกำลังใจและสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่แม้การถอนตัวของเวียดนามจะทำให้การแข่งขันเปลี่ยนไปบ้างแต่ความสนุกและคุณภาพของเกมยังคงมีอยู่ ในเชิงบริหารจัดการแข่งขันการถอนตัวของเวียดนามเป็นบทเรียนสำคัญให้กับทุกฝ่ายการวางแผนและการเตรียมความพร้อมต้องทำอย่างรัดกุมไม่ว่าจะเป็นด้านสนามแข่งขันการจัดตารางการประสานงานกับทีมงานด้านสื่อและการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาการป้องกันปัญหาตารางทับซ้อนถือเป็นเรื่องจำเป็นเพื่อให้การแข่งขันดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีคุณภาพ สำหรับอนาคตของวอลเลย์บอลหญิงไทยการถอนตัวของเวียดนามถือเป็นโอกาสให้ทีมไทยได้โฟกัสและพัฒนาศักยภาพนักกีฬาให้เต็มที่การฝึกซ้อมและการวางแผนกลยุทธ์จะช่วยให้ทีมพร้อมสำหรับการแข่งขันระดับโลกและยังเป็นโอกาสให้ทีมไทยแสดงศักยภาพและความเป็นทีมที่แข็งแกร่งต่อแฟนๆและคู่แข่งในเอเชีย แม้ว่าการถอนตัวของเวียดนามจะสร้างความเปลี่ยนแปลงต่อการจัดการแข่งขันแต่ทีมชาติไทยก็มีศักยภาพและความพร้อมที่จะรับมือกับทุกความท้าทายการฝึกซ้อมที่เข้มข้นการปรับกลยุทธ์ตามสถานการณ์การแข่งขันและการสนับสนุนจากแฟนๆจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ทีมไทยสามารถรักษามาตรฐานและสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมในรายการนี้การถอนตัวของเวียดนามจึงไม่ใช่อุปสรรคแต่เป็นโอกาสให้ทีมไทยพัฒนาตนเองและก้าวไปสู่ความสำเร็จในเวทีเอเชียและระดับโลก ภาพรวมของสถานการณ์ครั้งนี้สรุปได้ว่าการถอนตัวของเวียดนามสร้างความท้าทายทั้งในด้านการแข่งขันและการบริหารจัดการแต่ทีมชาติไทยสามารถปรับตัวและใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาศักยภาพของนักกีฬาการสนับสนุนจาก FIVB และแฟนๆถือเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้การแข่งขันดำเนินไปอย่างราบรื่นและมีคุณภาพกา
Yes.